นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องตำนานนางเงือกตนแรกของโลกกันค่ะ สวัสดีค่ะวิจาก Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะคะ น่าจะเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับนางเงือกหรือว่า mermaid ค่ะ แถมน่าจะเป็นตัวละครในตำนานโปรดของใครหลายๆคนด้วยนะคะ คนอื่นอยากรู้ไหมไม่รู้ค่ะ แต่วิวอยากรู้นะคะ ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยไปเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนางเงือกมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เมื่อพูดถึงนางเงือกเนี่ยนะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับภาพของครึ่งคนครึ่งปลาใช่ไหมคะ ที่มีด้านบนเนี่ยเป็นคนก็คือมีแขนมีขามีหน้ามีตาปกติ แต่ครึ่งล่างตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยนะคะ ดันมีหางเป็นปลาค่ะ ซึ่งก็สมกับชื่อ mermaid ภาษาอังกฤษนะคะ ที่มาจากคำว่า mer ที่แปลว่าทะเล แล้วก็คำว่า maid ที่แปลว่าผู้หญิงนั่นเองค่ะ ในขณะที่ถ้าสมมติว่าสิ่งมีชีวิตนี้เป็นเพศชายเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า merman นะคะ ก็เหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนจาก maid เป็น man นั่นแหละทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงในภาษาไทยเนี่ยนะคะ มันอาจจะแปลกนิดนึงค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเราเข้าใจกันอย่างดีเลยว่านางเงือกเท่ากับ mermaid ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วในภาษาไทยของเราเนี่ยนะคะคำว่าเงือกเนี่ยแปลว่างูหรือว่าจระเข้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความหมายของมันเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ดังนั้นวันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันถึงเงือกแบบไทยๆนะคะ เพราะว่าวิวเคยเล่าไปแล้วตอนที่เล่าถึงพญาเงือกลากอะไรที่ตอนไปวัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงนางเงือกกันในฐานะคำที่เราเข้าใจทุกวันนี้ หมายถึงครึ่งคนครึ่งปลานะคะทุกคนต้องบอกว่าจริงๆแล้วตำนานครึ่งคนครึ่งปลาลักษณะแบบนางเงือกเนี่ยนะ เป็นตำนานที่ปรากฏอยู่ในหลายตัวหลายวัฒนธรรมด้วยกันค่ะ ในยุโรปเนี่ยก็จะมีตำนานเล่าถึงนางงงนางเงือกที่จะมาล่อลวงคนเดินเรือนู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากการสับสนกับสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าไซเรนนะคะ ซึ่งวิวเคยเล่าไปแล้วเต็มๆในคลิปก่อนๆ ดังนั้นย้อนกลับไปดูอันนั้นได้ค่ะ ส่วนในแอฟริกันเองนะคะ ก็มีการเล่าถึงสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆ mermaid เหมือนกันค่ะ แต่เขาจะเรียกว่า Mami Water นะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี้ยก็จะมีทั้งช่วยคนแล้วก็มีทั้งทำร้ายคนคล้ายกับในยุโรปเลยค่ะ และถ้าเราไปสังเกตดูดีๆนะคะ เราจะเห็นว่าตำนานเงือกทั้งหลายเนี่ยมักจะไปปรากฏอยู่ในประเทศไหนก็ตามที่อยู่ใกล้ๆกับมหาสมุทรใกล้ๆกับทะเลค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าเออมันคงรับเรื่องราวเหล่านี้มาจากคนเดินทะเลแหละ แล้วก็เอามาปรับให้เข้ากับความชอบหรือเข้ากับความเชื่อของประเทศตัวเองนะคะ ซึ่งในงานวรรณกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีการเขียนถึงเรื่องราวเกี่ยวกับนางเงือกเอาไว้เต็มเลยนะ จากตำนานนิทานทั้งหลายเหล่านี้ที่เขาเล่ากันเนี่ยนะคะ มันก็กลายไปเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดงานวรรณกรรมงานบันเทิงภาพยนตร์อะไรต่างๆ มากมาย ที่มีนางเงือกไปแจมค่ะ ไม่ว่าจะแจมแบบเต็มๆเลยแบบเป็นตัวเอกอย่าง The Little Mermaid ที่เราก็น่าจะเคยดูกันที่เป็นแอเรียลผมแดงๆใช่ไหมคะ ไปจนกระทั่งถึงไปเป็นตัวประกอบอย่างในแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนางเงือก หรือในปีเตอร์แพนก็มีนางเงือกเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ว่าแต่ในเมื่อมันมีตั้งหลายอารยธรรมที่มีการพูดถึงครึ่งคนครึ่งปลาแบบนางเงือกเนี่ย แล้วอารยธรรมไหนคืออารยธรรมแรกที่พูดถึงนางเงือกกันแน่นะ แน่นอนว่าอารยธรรมนั้นก็จะต้องเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่นิดนึงค่ะ และเห็นแฮชแท็กดราม่าระดับเทพข้างล่างแล้วหลายคนอาจจะเดาว่าหุยมันจะต้องเป็นอารยธรรมกรีกโรมันหรือจะเป็นอารยธรรมอียิปต์ดีนะแต่อียิปต์ก็ดูเป็นทะเลทรายจะมีตำนานเงือกหรอก็ขอบอกเลยว่าผิดหมดค่ะทุกคนเพราะว่าอารยธรรมที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะคืออารยธรรมเมโสโปเตเมียค่ะโดยนางเงือกในตำนานตนแรกของโลกเนี่ยนะคะมีอายุเก่าแก่มากประมาณ สามพัน ปีด้วยกันค่ะก็คือนาง Atargatis นะคะและนางก็คือเทพีตามความเชื่อของชาวอัสซีเรียนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของ Atargatis กันนะคะวิวขอออกตัวไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าหลังจากนี้เราจะมีการพูดภาษาที่เป็นชื่อแบบถอดมาจากจารึกเมโสโปเตเมียเต็มไปหมดเลยนะคะดังนั้นวิวอาจจะออกเสียงผิดบ้างถูกบ้างนะทุกคนแม้แต่ชื่อ Atargatis เมื่อกี้ก็อาจจะผิดเหมือนกันนะดังนั้นอย่าสนใจชื่ออะไรมากมายค่ะเรามาดูเป็น story ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยววิวจะขึ้นเป็นตัวเขียนเอาไว้ให้บนหน้าจอนะคะทุกคนจะได้สามารถไป search ตามได้ถ้าอยากหาอ่านเพิ่มเติมค่ะรวมถึงอ้างอิงก็อยู่ด้านล่างเช่นเคยนะคะ Atargatis เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์เทพีแห่งผืนดินแล้วก็ผืนน้ำของชาวอาซีเรียนะคะซึ่งก็คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั่นเองค่ะและที่อยู่ของพวกเขาเนี่ยนะคะถ้านับเป็นดินแดนแบบปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตอนเหนือของประเทศซีเรียค่ะซึ่งคำว่า Atargatis เนี่ยนะคะเป็นภาษาเซมิติกค่ะภาษาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับภาษาฮิบรูแล้วก็ภาษาอาหรับนะคะแปลง่ายๆว่าเทพีหรือว่าสตรีแห่งท้องทะเลค่ะก็ตรงตัวเลยนะทุกคนซึ่งลักษณะเด่นของ Atargatis เนี่ยนะคะตามตำนานบางตำนานก็จะบอกว่านางเป็นปลาเลยแต่บางตำนานก็จะบอกว่านางเป็นครึ่งคนครึ่งปลานะคะซึ่งตามตำนานเนี่ยนะคะก็จะบอกว่า Atargatis เนี่ยเป็นคนที่คอยสอนสิ่งดีๆให้กับคนค่ะสอนให้รู้จักศีลธรรมสอนให้รู้จักข้อปฏิบัตินะคะชาวอัสซีเรียเนี่ยนะเขาก็จะบูชานางพร้อมกับสามีของนางที่ชื่อว่าฮาดาดค่ะและเราก็ไม่รู้นะว่าฮาดาดเนี่ยเป็น merman หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยฮาดาดจะเป็นเทพแห่งสายฟ้าพายุแล้วก็ฝนค่ะดูๆไปแล้วฮาดาดนี่ก็มีความคล้ายซุสเหมือนกันนะที่แบบเป็นคนปกครองโลกอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ Atargatis เนี่ยก็เหมือนกับช่วยสามีคอยดูแลโลกอะไรอย่างนี้สามีดูแลท้องฟ้าภรรยาดูแลมนุษย์แล้วก็ท้องทะเลค่ะซึ่งชาวอัสซีเรียเนี่ยนะคะก็น่าจะนับถือนางมากๆค่ะเพราะว่ามีการสร้างวิหารให้ด้วยนะคะอยู่ที่เมืองเฮราโพลิสค่ะแต่ประเด็นก็คือเรื่องราวของนางเนี่ยไม่ค่อยปรากฏอยู่ในบันทึกเท่าไหร่นะทุกคนเนื่องจากว่าในยุคเมโสโปเตเมียเนี่ยนะคะคนมันมีหลายกลุ่มค่ะที่เราจะคุ้นๆกันก็มีตั้งแต่ซูเมเรียนบาบิโลเนียนอัสซีเรียอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะดังนั้นพอมันมีการเปลี่ยนกลุ่มอำนาจไปมาไปมาหลายรอบเนี่ยอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือมันทำให้ความเชื่อนี่กระจายกันได้ง่ายกว่าเดิมค่ะดังนั้นมันก็เลยมีการถ่ายทอดความเชื่อกันไปความเชื่อกันมาค่ะและทำให้คนในบริเวณแถบแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเชื่อในเรื่องของ Atargatis กันเยอะมากนะคะมันก็เลยมีการเล่าถึงเทพีองค์เนี้ยกันในหลายรูปแบบด้วยกันค่ะแล้วมันก็ถ่ายทอดไปยังอารยธรรมอื่นนะคะซึ่งในแต่ละอารยธรรมเนี่ยก็จะมีการเล่าถึง Atargatis ที่เหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างเหมือนแบบบอกปากต่อปากกันไปแล้วก็ฟังเพี้ยนกันไปได้แบบไหนมันก็ เล่ากันแบบนั้นนี่แหละค่ะซึ่งที่กรีกเนี่ยนะคะก็จะมีการเรียกชื่อนางตั้งแต่อาทาราแล้วก็เดอเคโทค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้เราจะเรียกนางตามชื่อ original ของนางค่ะก็คือ Atargatis นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวของนางเงือกตนแรกของโลกตนนี้เนี่ยเป็นยังไงค่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเล่ากันว่านางเนี่ยนะคะถือกำเนิดเมื่อมีไข่ฟองหนึ่งตกลงมาที่แม่น้ำยูเฟรติสค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีปลาเนี่ยคอยดัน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 ไข่ฟองนี้ให้ขึ้นไปที่บริเวณชายฝั่งค่ะทุกคนเมื่อขึ้นไปถึงชายฝั่งปุ๊บก็มีนกพิราบเนี่ยบินลงมานะคะแล้วก็มาช่วยฟักไข่นี้จนไข่เนี่ยแตกออกมาค่ะและแล้วนะคะสิ่งที่ถือกำเนิดจากไข่ฟองนั้นก็คือนาง Atargatis นั่นเองค่ะซึ่งมีใบหน้าแสนสวยนะคะแล้วก็มีผมยาวสยายเหมือนกับฟองคลื่นค่ะทุกคนซึ่งอยู่มาวันหนึ่งนะคะนางเนี่ยบังเอิญว่าไปหลงรักกับผู้ชายคนนึงนะคะเป็นคนเลี้ยงแกะค่ะเรื่องราวตรงนี้จะต่างจากเวอร์ชันของอาซีเรียนิดนึงนะเพราะว่าในเวอร์ชันอาซีเรียนางมีสามีนะคะแต่ว่าอันนี้นางไปหลงรักกับคนเลี้ยงแกะค่ะพอรักกันแล้วนะคะแน่นอนว่านางก็จะต้องไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นจนบังเอิญท้องขึ้นมาค่ะและพอท้องปุ๊บนางก็รู้สึกว่า oops ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยเพราะว่าฉันน่ะเป็นนักบวชเป็นคนเคร่งศีลนะซึ่งก็ไม่รู้ไปบวชตั้งแต่เมื่อไหร่นะแต่เอาเป็นว่าเกิดมาเป็นนักบวชเกิดมาเป็นคนเคร่งศีลทำไมฉันถึงไปอยู่กับผู้ชายจนฉันท้องล่ะดังนั้นนะคะเพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนางก็เลยฆ่าสามีของตัวเองทิ้งค่ะโดยอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้ไม่รู้นะคะส่วนบางเวอร์ชันเนี่ยก็เล่าไปไกลกว่านั้นอีกค่ะบอกว่าเนื่องจากในตัวนางนั้นมีพลังความเป็นเทพดังนั้นตอนที่นางกำลังทำกิจกรรมอะไรต่างๆกับสามีนะคะสามีที่เป็นมนุษย์เนี่ยก็ทนรับพลังเทพของนางไม่ไหวก็เลยขาดใจตายไปตอนนั้นนี่แหละค่ะซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะตายด้วยวิธีไหนนะคะนางก็รู้สึกว่าอุ๊ยฉันเสียใจฉันเศร้าหรือฉันรู้สึกผิดอันนี้เราก็ไม่รู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือนางก็เลยหนีลงน้ำไปนะคะแล้วก็กลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งปลาค่ะและคิดว่าเรื่องราวมันจะแบบต่อไปเป็นดราม่าใหญ่โตอะไรใช่ไหมคะแต่บอกเลยว่ามันจะขัดใจทุกคนรวมถึงขัดใจวิวด้วยเพราะว่าเรื่องมาตัดจบตรงนี้ค่ะคือก็แค่นางเกิดมานางไปมีสามีนางทำสามีตายนางก็เลยหนีลงน้ำกลายไปเป็นปลาหรือกลายไปเป็นครึ่งคนครึ่งปลาค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะถึงชาวกรีกเขาจะใจร้ายกับความอยากรู้อยากเห็นของพวกเราแต่ชาวโรมันเขาใจดีค่ะเพราะว่าเรื่องของนางเนี่ยนะคะก็ไปถึงชาวโรมันเหมือนกันค่ะและชาวโรมันเนี่ยนะคะที่เรียกนางว่าเดซูราเนี่ยก็มีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนางต่อไปจากตอนที่นางหนีลงน้ำไปค่ะคือชาวโรมันเนี่ยเขาก็เล่าเลยนะบอกว่าหลังจากที่นางฆ่าผัวทิ้งเนี่ยนะนางก็คลอดลูกสาวมาคนนึงนะคะชื่อว่าเซมิสรามิสค่ะแล้วพอคลอดลูกสาวปุ๊บนางก็รู้สึกผิดมากนางก็เลยตั้งใจจะกระโดดน้ำตายนะคะแต่บังเอิญว่ามีเทพอยู่องค์นึงนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหนค่ะรู้สึกเสียดายในความสวยของนางนะคะก็เลยไม่อยากปล่อยให้นางตายไปคือแบบปล่อยกระโดดลงน้ำตายไปมันเสียดายของอะ่ะดังนั้นเทพองค์นั้นนะคะก็เลยเสกให้นางเนี่ยกลายเป็นนางเงือกค่ะแล้วก็ทำให้นางเนี่ยมีสถานะเป็นเทพีองค์หนึ่งด้วยนะคะส่วนลูกของนางที่นางคลอดออกมาเนี่ยนะคะเหล่านกพิราบก็รับไปเลี้ยงดูต่อค่ะจนกระทั่งในที่สุดก็มีคนเลี้ยงแกะคนนึงผ่านมาก็เลยเก็บเอาไปเลี้ยงนะคะและตอนหลังเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเล่าต่อไปอีกว่าเซมิรามิสเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวแล้วก็มีคนเนี่ยมารับนางให้ไปกลายเป็น ราชินีแห่งกรุงบาบิโลนค่ะ แล้วนางก็ไปเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจของการสร้างสวนลอยบาบิโลนอะไรแบบเรียกได้ว่ามันก็เหมือนกับตำนานนิทานยุคแรกๆนั่นแหละที่เขาพยายามบอกว่าเรื่องราวที่ฉันเล่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงนะมันเป็นเรื่องจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของราชินีองค์นั้นราชินีองค์นี้เหมือนกับที่เราเล่าๆกันว่ากษัตริย์ของโรมันหรือกษัตริย์ของกรีกสืบเชื้อสายมาจากเทพองค์นั้นเทพีองค์นี้นี่แหละค่ะแต่ประเด็นก็คือวันนี้เราไม่ได้มาคุยกันว่าด้วยเรื่องของเซมิรามิสนะคะแต่เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของ Atargatis ผู้ที่เป็นแม่ค่ะซึ่งหลังจากที่นางได้กลายเป็นเทพีแล้วนะคะแน่นอนว่านางก็จะต้องมีสัญลักษณ์ประจำตัวค่ะและสัญลักษณ์ประจำตัวของนางก็คือปลากับนกพิราบที่เป็นคนคอยช่วยเหลือจนนางเติบใหญ่มาได้นี่แหละแน่นอนว่าปลาเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แทนความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ผืนน้ำใช่ไหมคะในขณะที่นกพิราบเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวแทนของความงามแล้วก็ความรักค่ะทุกคนนอกจากนี้นะคะสัญลักษณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนางแล้วก็เกี่ยวข้องกับการเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ของนางเนี่ยก็จะมีข้าวบาเล่ดอกไม้แล้วก็ฝักข้าวโพดค่ะพอนางเป็นเทพีมันก็จะต้องมีพิธีกรรมในการบูชานางใช่ไหมบอกเลยว่าอันนี้มันทุกคนอยากรู้ไหมว่าเวลาที่อยากบูชา Atargatis เนี่ยต้องทำยังไงคืออย่างที่วิวเล่าไปว่านางก็มีวิหารของนางนะคะและด้วยความที่สัญลักษณ์ของนางเป็นปลาดังนั้นในวิหารของนางก็จะต้องมีบ่อเลี้ยงปลาค่ะส่วนเวลาที่จะแบบมาขอพงขอพรอะไรจากนางเนี่ยนะคะมันก็จะมีใช่ไหมว่าเทพองค์นั้นชอบแบบนี้เทพีองค์นั้นชอบแบบนี้นางอ่ะเป็นครึ่งคนครึ่งปลาค่ะดังนั้นเวลาที่จะไปขอพรนางเนี่ยนะคะจะต้องเอาตัวเองเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำค่ะแล้วก็ขอพรนะคะว่าแบบเอ้ยขอให้ฉันได้อย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าบางคนก็อาจจะแบบนึกถึงชื่อ Atargatis นะแล้วก็ขอพรนู่นนี่นั่นค่ะประเด็นก็คือถ้าสมมติว่าขอพรแล้วมันสำเร็จนะคะคุณต้องมาแก้บนด้วยแล้วรู้ไหมวิธีแก้บนของ Atargatis คืออะไรง่ายมากค่ะทุกคนก็คือต้องไปให้อาหารปลาที่อยู่ในวิหารนั่นแหละซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพวกวัดต่างๆในประเทศไทยเรานี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Atargatis หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะนี่วิวมั่วนะทุกคนกลับมากลับมาต้องบอกว่าในยุคแรกๆของโรมันแล้วก็กรีกเนี่ยนะคะก็มีหลักฐานว่ามีคนบูชา Atargatis กันมาเรื่อยๆค่ะสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียนะเพราะว่ามันก็มีความแบบคาบๆเกี่ยวๆกันจนกระทั่งในยุคต่อมานะคะเริ่มมีเทพแบบกรีกโรมันที่มัน new gen มากขึ้นที่แบบว่าเป็นเหมือนของกรีกโรมันเขาเลยอะอย่างซุสอย่างโพไซดอนเฮโรงเฮราอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งมันป๊อปกว่าไงดังนั้นคนก็เลยเหมือนกับว่ามาบูชาเทพองค์ใหม่ๆกันมากขึ้นค่ะและด้วยความที่ลักษณะมันมีความคล้ายคลึงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนยุคใหม่ๆเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกันบ้างว่าอุ๊ยนี่รูปปั้นของเฮราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่จริงๆอาจจะเป็นรูปปั้นของ Atargatis หรือว่ารูปของ Hadad เนี่ยบางคนก็เข้าใจว่าอันนี้มันเป็นรูปของซุสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะและด้วยความสับสนและความไม่ popular เหล่านี้นี่แหละค่ะก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยค่อยๆลืมเลือนชื่อของ Atargatis ไปนะคะและเรื่องราวของ Atargatis เนี่ยก็เลยตกทอดมาถึงพวกเราแค่นี้ค่ะทุกคนไม่ได้มีเรื่องแบบแซบๆดราม่าเป็นชู้ตบตีอะไรกันเหมือนกับดราม่าระดับเทพส่วนมากที่วิวเก็บมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าถามวิวว่ามันดราม่าตรงไหนมันดราม่าตรงที่นี่คือเทพีที่ถูกลืมมันทุกคนมันเศร้า นั่นแหละค่ะ พยายามบีบดราม่าคืออยากจะติดแฮชแท็กดราม่าระดับเทพให้ได้อะนะ อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้เราก็ได้รู้แล้วแหละว่าเรื่องราวของนางเงือกตนแรกของโลกคือใครนะคะ ที่เฮ้ยนี่มันคือความเชื่อครั้งแรกเลยของครึ่งคนแล้วก็ครึ่งปลานั่นเองค่ะแต่อย่างน้อยนะคะ วันนี้เราก็ได้รู้จักกับตำนานนางเงือกตนแรกของโลกแล้วค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ อยากให้วิวเล่าเรื่องถึงเทพองค์ไหนเทพีองค์ไหนจากอารยธรรมไหนอีกคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆ เมื่อกี้เราพูดถึงตำนานนางเงือกตนแรกของโลกนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะพูดถึงตำนานนายเงือกนะ หรือว่า merman ตนแรกของโลกเนี่ยเอาจริงๆ เก่ากว่า Atargatis อีกนะ เพราะว่านายเงือกตัวนี้เป็นความเชื่อของชาวบาบิโลเนียนทุกคนชื่อว่า อี อาร์ นะคะ ก็จะเป็นแบบเทพแห่งท้องทะเลการเกิดแล้วก็สติปัญญานะ แต่ว่ามันมีเรื่องน้อยกว่า Atargatis อีกอะดังนั้นวิวก็ขอยกเรื่องของ Atargatis มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ